แต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณเป็นแฟน Transformer คุณรู้จักชื่อ Transformer คุณอาจจะสนุกกว่าผมเป็นหมื่นเป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนเท่า
For thousands of years, we have been at war.
Transformer 1 นะครับ ผมเนี่ยเหมือนกับหลายๆคนเนาะคิดว่าอาจจะเป็นคนส่วนใหญ่ด้วยซ้ำนะครับ ที่ประสบการณ์ในชีวิตส่วนครั้งแรกที่รู้จักกับ Transformer เนี่ยก็คือเวอร์ชั่นของ Michael Bay นะครับที่เป็นเวอร์ชันของคนแสดงแน่นอนแหละเราเคยเห็น Transformer ในการเป็นการ์ตูนในการเป็นไอ้ Dinobot อะไรพวกนี้แต่ว่ามันเด็กมากครับแล้วเราก็แทบจะจำอะไรเกี่ยวกับมันไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นครั้งแรกที่พบเจอจริงๆก็คือ Transformer ของ Michael Bay นั่นแหละแล้วก็ใช้คำว่าตกหลุมรักก็คงได้นะเพราะว่ามันสนุกมันตลกเราเห็นหุ่นยนต์สู้กันโอ้มันตื่นเต้นมากๆครับแต่พอภาคต่อๆมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่สนุกวะทำไมมันไม่ตื่นเต้นวะทำไมมันไม่บันเทิงวะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันต้องเสียเวลาไปกับดราม่าของมนุษย์ซึ่งนับวันเนี่ยไอ้ดราม่ามนุษย์กับดราม่าความเป็น Transformer เนี่ยมันเหมือนห่างกันไปเรื่อยๆมันรู้สึกว่ามันเชื่อมต่อกันไม่ติดแล้วไอ้ Transformer กับตัวหุ่นยนต์มันเกี่ยวเนื่องกันเรารู้สึกว่ามันกินเวลาไปเยอะมากกว่าดราม่าของหุ่นยนต์ทั้งที่โฟกัสของเรื่องเนี่ยมันควรจะอยู่กับหุ่นยนต์หรือเปล่าและการที่เราไปโฟกัสกับมนุษย์เยอะๆแบบนั้นซึ่งมันเอามนุษย์เป็นดำเนินเรื่องแล้วก็เป็นข้อจำกัดของหนังคนแสดงเนี่ยมันก็ทำให้หุ่นยนต์ Transformer พวกนี้ไม่ว่าจะเป็น Autobot ไม่ว่าจะเป็น Decepticon Megatron Bumblebee Optimus Prime หรือตัวละครอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเหมือนแค่เครื่องมือที่ออกมาตอนแอคชั่นตัวละครพวกนี้ไม่ได้มีชีวิตไม่ได้มีจิตใจไม่ได้มีดราม่าหรือเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่เป็นตัวละครจริงๆเลย Optimus Prime เหมือนตัวละครที่มาแค่พ่นคำคมอะนึกออกไหมมันไม่ใช่ตัวละครมันไม่มีนิสัยมันเป็นแค่แบบมันเป็นแค่อุปกรณ์ที่เอาไว้สู้กันเฉยๆเหมือนเป็นโปเกมอนอะเหมือนเป็นโปเกมอนของแซมวิทวิกกี้เอา Optimus Prime ออกไปเลยอัปเกรดร่างสู้นู่นนั่นนี่ คือมันไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นสำหรับตัวละครนี้เพราะฉะนั้นการเป็นแอนิเมชันอันเนี้ยคือบททดสอบว่าเฮ้ยถ้ามีแต่ Transformer จริงๆอ่ะไอ้เหี้ยมึงจะรอดไหมกูเกิดบนดาวไซเบอร์ตอนเลยพวกมึงคือลุยเลยพวกมึงคือมันเลยพวกมึงคือแบบออกปฏิบัติการของตัวพวกมึงเองเลยพวกมึงจะรอดไหมและคำตอบคือรอดครับรอดแบบ รอดเลยรอดแบบสนุกเลยรอดแบบมันเลยเพราะว่าแทนที่เราจะไปเสียเวลาอยู่กับมนุษย์เยอะๆเราก็โฟกัสอยู่กับเมกะตอนโฟกัสอยู่กับตัวของ Optimus Prime ได้เลยแล้วเราก็ใช้เวลาอยู่กับเขาเรียนรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงหนังเรื่องนี้คือหนังที่เล่าว่าเฮ้ยออโตบอทเกิดมาได้ยังไงวะ Decepticon เกิดมาได้ยังไงวะแล้วไอจุดที่ทำให้ไอ Optimus Prime กับ Megatron กลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันจากการเริ่มเป็นเพื่อนรักกันเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงผมจะพยายามไม่พูดถึงเนื้อหาแล้วกันนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าในตัวอย่างเนี่ยเขาพยายามซ่อนแบบ ซ่อนที่สุดเลยที่สุดของที่สุดแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดถึงเนื้อหาอะไรมากมายแล้วกันนะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าหนังเรื่องนี้ทำให้เราเข้าใจตัวละคร ทุกๆตัวได้ว่าเอ้ยทำไมมันถึงได้กลายเป็นสิ่งที่มันจะเป็นโดยเฉพาะของเมกาตรอนผมค่อนข้างเข้าใจเมกาตรอนมากๆที่ว่าทำไมมันถึงได้กลายเป็นตัวร้ายแบบที่เราเห็นทำไมมันถึงได้มีความแบบชั่วร้ายเพราะว่าไอเดียของมันมาจากไหนหนัง เล่าแก่นตรงนี้ออกมาค่อนข้างดีและทำให้เราเข้าใจว่าเฮ้ยทำไมมันถึงได้กลายเป็นคนแบบนี้แล้วเราค่อยๆเห็นการวิวัฒนาการของความคิดของมันไปไม่ใช่ว่าตัวละครแบบเอ้ยกูเป็นคนชั่วร้ายเฉยๆนะแต่มันมีไอเดียอยู่เบื้องหลังอยู่มากๆนี่คือหนังที่ผมรู้สึกว่าถ้าคุย spoil จะคุยได้สนุกมากๆแต่ว่าคือถ้าตัวอย่างเองเขายังไม่บอกอ่ะเพราะฉะนั้นผมเป็นคนรีวิวผมก็ไม่สามารถจะพูดได้มันก็จะเป็นรีวิวที่งงๆหน่อยนะก็ต้องบอกกันไปตรงนี้ก่อนก็เลยอยากจะชื่นชมว่าโอเคอย่างน้อยแหละคุณสร้างตัวละครที่มันเป็นมนุษย์จริงๆมีอุปนิสัยจริงๆมีวิธีคิดจริงๆแล้วเราเข้าใจว่าเขากลายเป็นสิ่งที่เราเห็นในเวอร์ชันหนังได้ยังไงได้จริงๆตัวละครสมทบอื่นๆก็ดีครับไอตัวน้องบับเบิลบีก็ดีไอตัวมอไซค์สีชมพูก็ดีก็ดูสนุกแต่ละคนแต่ละตัวละครมีบุคลิกมีลักษณะมีวิธีการต่อสู้ที่ไม่เหมือนกันถามว่าในหมวดหมู่นี้ผมชอบใครที่สุดบับเบิลบีแม้ว่าดราม่าตัวละครนี้มันจะน้อยมากแต่ว่าด้วยบุคลิกของการเป็นตัวละครที่พูดเยอะชิบหายในขณะที่แบบในเวอร์ชันหนังคือพูดไม่ได้เจ็บคอต้องพูดผ่านวิทยุใช่ไหมแต่เวอร์ชันนี้คือพูดเยอะมากพูดแบบพูดและที่สำคัญเลยคือพูดเยอะมากแล้วมันสนุกมันตลกมัน work เพราะว่าบุคลิกของเมกาตอนกับบุคลิกของออปติมัสไพรม์มันไม่ได้พูดเยอะขนาดนั้นมันเป็นเพื่อนรักกันแต่มันก็จะมีความแบบนิสัยที่มันแตกต่างกันแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวตลกคือเขาก็จะมีความแบบเพี้ยนเพี้ยนฮาฮาของเขาแต่ว่าความตลกเนี่ยอีตัวนี้รับไปเต็มๆเลยถ้าพอรับไปเต็มๆแล้วมัน work มันสนุกมันตลกทุกๆคนในเรื่องนี้พากย์ได้ดีมากนะผมเป็นห่วงคริส เฮมเวิร์ธมากตอนแรกที่รู้มาพากย์ออปติมัสไพรม์ผมแบบเชี่ยพี่จะรอดเหรอวะแต่รอดครับรอดจริงๆเลยมันจะมี moment หนึ่งของเรื่องตอนท้ายๆเว้ยเป็นฉากพูดปลุกใจซึ่งโอ้โห หนักนะผมมีความรู้สึกว่าโหถ้าไม่ได้เนี่ยฉากนี้มันจะไม่มีน้ำหนักเลยครับมันจะแบบมันยากอยู่เหมือนกันนะในการที่แบบว่าต้องพูดให้มีน้ำหนักมากๆแต่ว่าคริส เฮมเวิร์ธทำได้คริส เฮมเวิร์ธเป็นออปติมัสไพรม์ ในเวอร์ชั่นที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามองเห็นว่าเขาจะกลายเป็นออปติมัสไพรม์แบบที่เราเจอในหนัง Transformer ได้ยังไงจากไอตัวแบบก็แก๊กๆอยู่กับเมกาตอนสองคนก็แก๊กๆแต่ว่าพอถึงณเวลานั้นเรามองเห็นว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยคนคนนี้แหละคนที่พูดแบบนี้แหละไอ้คนที่มันเป็นสไตล์เดียวกันกับเป็นน้ำเสียงเดียวกันกับที่เราเคยเห็นในตอนท้ายของ Transformer ภาคหนึ่งก่อนเพลง Linkin Park ขึ้นอ่ะคือมันเราเห็นบุคลิกตรงนั้นอยู่ในนี้ทั้งที่คนพากย์มันคนละคนแล้วนะแต่คริส เฮมเวิร์ธเขาสามารถมี inner ที่จะสร้างให้ออปติมัสไพรม์มันค่อยๆเปลี่ยนร่างจากไอ้กระป๊อกกระแป๊กตอนแรกมาเป็นคนคนนี้ได้ฉากต่อสู้ทำได้ดีมากครับดู ช่วงท้ายๆอะทำได้ดีมากตอนที่มันสู้กันแบบจริงๆจังๆหน่อยอะค่อนข้างดีแต่ว่าไอตอนที่อยู่ในเมืองอะผมแอบจะรู้สึกเหมือนกันว่ามันเขาพูดยังไงดีอะมันกลืนกันไปหมดอะทุกคนด้วยการที่ว่าเขาเป็นเครื่องจักรแล้วโลกเขาเป็นเครื่องจักรด้วยอะมันจะมีความรู้สึกว่าตัวละครกับ background อะมันค่อนข้างจะกลืนกันไปทั้งหมดซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะอาจจะตั้งใจก็ได้เพราะว่าพอขึ้นมาบนผิวดินแล้วอะ มันสวยงามเลยครับมันชัดเจนมันดูออกง่ายมากๆแต่เมื่อไหร่ที่กลับไปที่ไอไซเบอร์ตอนใต้ดินที่มันเป็นแบบมิติแบบเยอะๆมันแอบที่จะรู้สึกว่ามันกลืนกันไปหมดนิดนึงแต่ว่าพอตอนสุดท้ายที่มันต้องสู้กันจริงๆแบบจริงๆจังๆแล้วอ่ะแบบสถานการณ์มันไม่ใช่โลกปกติของเขาแล้วเฮ้ยมันดูรู้เรื่องเลยอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นข้อเสียหน่อยๆคือผมรู้สึกว่าข้อจำกัดของคุณของเล่นตัวนี้คือหน้าตาของมันอ่ะมันค่อนข้างที่จะไม่ได้มีพื้นที่กับการแสดงออกเยอะก็คือมันก็มีแค่ปากกับตามีตาแทบไม่มีแล้วมีแต่ปากให้พูดเฉยๆเพราะฉะนั้นอารมณ์ความรู้สึกบางอย่างอ่ะมันไม่เหมือนมนุษย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นมนุษย์ที่เราไม่ใช่แค่ปากกับตาแต่ยังมีการขยับเขยื้อนคิ้วเคิ้วอะไรบางอย่างด้วยพอมันมีข้อจำกัดของการเป็นหุ่นยนต์มันก็แอบรู้สึกอยู่หน่อยๆว่าไอการแสดงสีหน้าทางอารมณ์อ่ะมันค่อนข้างจะน้อยถ้าเทียบกับสิ่งมีชีวิตที่เป็นสิ่งมีชีวิตจริงๆหรือเป็นแอนิเมชันจริงๆแบบ Spider-Verse แบบ Puss in the Boots ที่มันเป็นแอนิเมชันแบบโหดๆจริงๆอ่ะตัว top tier จริงๆอ่ะมันจะมีการแสดงสีหน้าของมนุษย์หรือสัตว์ที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันซับซ้อนทางอารมณ์มากกว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้เรื่องสีหน้าเนี่ยผมว่าไม่ค่อย work สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะรู้สึกว่าในทางอารมณ์อ่ะเราพึ่งเสียงเยอะมากเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบผมเลยชื่นชมว่าเฮ้ยเสียงทุกคนพากย์ได้ดีแบบดีสุดๆเลยสกาโจพี่ที่พากย์เมกาตอนก็คือพี่พากย์เมกาตอนอ่ะผมให้คะแนนสูงสุดเลยเพราะว่าตัวละคร มันมีจุดเปลี่ยนในชีวิตเยอะแต่ Optimus Prime มันจะแบบค่อยๆเติบโตแล้วมันจะค่อยๆเติบโตขึ้นมาในตอนท้ายแต่เมกาทรอนน่ะดีที่สุดผมเลยชื่นชมในการที่เขาสามารถสร้างแอนิเมชันตรงนี้ให้เรารู้สึกว่า Transformer เนี่ยมันมีชีวิตจิตใจได้มีงานสร้างที่ดีได้ช่วงแรกอาจจะดูยากนิดนึงแต่ตอนช่วงสุดท้ายผมรู้สึกว่าโอเคสู้กันดูดีมากๆสามารถ build up ให้เราเข้าใจความเป็นผู้นำของ Optimus Prime ซึ่งเราแทบจะไม่รู้สึกอะไรในทำไมพวกมึงถึงได้ตาม Optimus Prime วะทำไมพวกมึงอยากจะทำอย่างนี้แต่ตอนจบของเรื่องนี้เรารู้สึกว่าโอเคแหละกูเชื่อมั่นใน Optimus Prime เหมือนกับที่พวกมึงเชื่อมั่นแล้วแม้ว่ามันจะมีช่วงท้ายนิดนึงที่ผมรู้สึกว่าผมเข้าใจเมกาตรอนมากๆแต่ว่าผมไม่สามารถจะพูดได้แล้วผมรู้สึกว่ามันทำให้เราเข้าใจเมกาตรอนในระดับที่เราไม่เคยเข้าใจเมกาตรอนมาก่อนผมไม่ได้รู้จัก Transformer ในเลเวลแบบที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ไม่ได้รู้จัก Transformer ทุกตัวไม่ได้จำชื่อทุกตัวละครได้เพราะฉะนั้นผมจะ enjoy ในระดับของคนดูหนังทั่วไปแต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณเป็นแฟน Transformer คุณรู้จักชื่อ Transformer คุณอาจจะสนุกกว่าผมเป็นหมื่นเป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนเท่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับระหว่างที่ผมดูอยู่มันจะมีเสียงหัวเราะขึ้นมา มันจะมีเสียงตบมือขึ้นมามันจะมีเสียงวีดไว้บางอย่างเกิดขึ้นมาที่ผมไม่เข้าใจว่าพี่ครับพี่วีดไว้ก็ทำไมเหรอครับพี่เฮ้ยพี่ตบมือทำไมเหรอครับแต่สำหรับคนบางคนอาจจะคำพูดบางอย่างอาจจะมุกตลกในวงบางอย่างหรือเจอตัวละครบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันโผล่มานะเฮ้ยมันมานะเฮ้ยตัวละครนี้มาเหรอเอ้ยสถานการณ์แบบนี้เหรอหรือมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้จักแต่ว่าเขารู้จักเขาก็จะมีความสุขกับมันมากผมรู้สึกเลยว่าสำหรับบางกลุ่มในโรงที่ผมดูอ่ะเขามีความสุขมากแต่เราเป็นคนดูธรรมดาเราก็จะแบบโอเคแหละหุ่นยนต์สู้กันมันก็สู้กันฟุบๆแต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นใครไงความสัมพันธ์ของมันยังไงเรื่องน่าจะเป็นอะไรคือนอกจากเมกะตอนออปติมัสไพร์บับเบิลบีผมจำใครไม่ได้เลยในจักรวาล Transformer ขออภัยทุกคนไว้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเราก็ดูแบบเป็นคนวงนอกระดับหนึ่งพอแตะพอรู้แต่เรารู้สึกได้ว่าในโรงมันมีคนที่มีความสุขมากกว่าเราซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับอย่างที่ผมบอกหนังคือรสนิยมเพราะฉะนั้นมันมีความสุขแตกต่างกันได้เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เป็นแฟน Transformer คนที่รู้จักผมรู้สึกว่าคุณจะมีความสุขมากกว่าผมแน่นอนถามว่าจำเป็นต้องดู IMAX ไหมผมไปดู IMAX นะครับรอบ 5 โมงที่ผ่านมาเฉยๆมันจะมีฉากที่ Transformer มันเยอะมากๆอ่ะแล้ว Transformer เหลือกระตัวกระปิ๊กนึงอ่ะถ้าดูในโรงมันดีกว่าไหมมันก็คงดีกว่าระบบเสียง IMAX มันก็ดีกว่าแต่ก็ต้องคิดดูว่าถ้า M Pass จ่าย280คุณอยากจะดูจอใหญ่ขึ้นมาไหมหรือคุณรู้สึกว่าเอ้ยกูดูจอใกล้ๆกูดูธรรมดาก็ได้นั่งใกล้หน่อยก็อาจจะเป็นความสุขอีกอย่างนึงอะไรประมาณนี้นะครับก็โดยรวมผมว่าดีกว่า Transformer คนแสดงทุกภาคแล้วกันดีกว่า Bumblebee เพราะ Bumblebee มันเป็นเหมือนเป็นหนังกึ่งๆจะไม่ใช่หนังแอคชั่นแล้วว่ามันจะเป็นหนังความสัมพันธ์อะไรพวกนี้แต่อันนี้คือหนังแบบกลุ่มเพื่อนผจญภัยแอคชั่นคือมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดว่าเฮ้ยมันจะมี Transformer ของ Michael Bay ภาคหนึ่งที่มันเป็นแบบว่าเป็นอยู่ในโลกของ Cybertron อ่ะอันนี้เป็นแบบนั้นเลยครับเพียงแต่ว่ามันมีความเป็นแอนิเมชันมันมีความเป็นตลกมันมีความบันเทิงในระดับหนึ่งของการเป็นการผจญภัยของกลุ่มเพื่อนก่อนที่ตอนท้ายที่สุดมันจะเข้มข้นจริงจังมากๆและกลายเป็น Transformer ที่เราเห็นแล้วก็รู้จักนะครับสำหรับ Transformer 1 เนาะไปลองดูกันได้ครับ Transformer 1 หรือถ้าใครดูอยู่แล้วไปดูอยู่แล้วดูมาแล้วก็แชร์ก็บอกกันมาก็ได้ครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าแฟนๆ Transformer happy ไหมหรือว่ามันมีอะไรที่ผมอาจจะพลาดไปในฐานะของคนที่แบบไม่รู้จัก Transformer มากเพียงพอก็ลองชี้แจงลองบอกกันมาได้นะครับการผิดพลาดเป็นเรื่องปกติทั่วไปของมนุษย์เนาะคุณนครินทร์บอกว่ากลายเป็นว่าหนังจากโรงนอกจาก comic book แล้วของเล่นก็เป็นที่ยอดนิยมในการเป็นภาพยนตร์ แต่ว่า streaming service กลายเป็นเอาเกมกับมังงะมาทำเป็นหนังแทนต้องบอกว่ามังงะมันทำเป็นหนังยากเพราะว่าหนังมัน2ชั่วโมงแต่มังงะมันจะมีความซับซ้อนสูงมากๆครับเพราะฉะนั้น ผมว่ามังงะเป็นหนังยากอีกอย่างคือมังงะมันสเกลใหญ่มันปัญหาการเป็นซีรีส์เลยคือสเกลมันใหญ่ไม่ได้มันก็จะขัดแย้งมากๆนึกออกไหมคือเนื้อหาคุณยาวคุณสเกลใหญ่ด้วยจะเป็นหนังได้ไงอ่ะก็ต้องเป็นซีรีส์พอเป็นซีรีส์ปุ๊บอ้าวกูทำสเกลแบบนั้นไม่ได้สุดท้ายก็ไม่เป็นดังหวัง นะครับ